มันหนักเกิน
ใช่มันหนักเกินรถมันหนักมาก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเทสลาไม่ควรลงทางขวา
งานงอกแล้ว รถกำลังจมแล้วครับ หัวน้ำมันขึ้นถึงนั่นแล้วอะ ใต้รถแล้ว ตอนนี้รอความช่วยเหลือนะครับ หลังสวน นราธิวาสแป๊บนึงนะพี่ขอเอารถขึ้นก่อน
ตอนนี้เดี๋ยว
ผมถามพี่เขาแล้วเว้ยเขาบอกว่ามันยกหลายคนมันอาจจะยกได้แต่ชุดสีมันอาจจะแตกเขากลัว
เป็นไงบ้างบอล
พี่เขาบอกว่าเขาอาจจะยกกันไหวหลายๆคนแต่ชุดสีอาจจะแตกเพราะว่ามันไม่มีที่แบบให้ยกได้
แต่รถลากกำลังจะมาแล้ว งั้นรอ
รถลากแล้วก็ช่วยกันดันดีกว่า เอางั้นดีกว่า
ประเด็นคือน้ำทะเลไงถ้ามันไม่ใช่น้ำทะเลก็ได้นี่มัน